นี่คือสี่อาการบาดเจ็บนะครับที่พบบ่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นอาการที่เกิดจากการที่เราเนี่ยใช้กล้ามเนื้อข้อต่อหรือเส้นเอ็นซ้ำๆนะครับเป็นเวลานาน โดยที่ไม่ให้เวลาฟื้นฟูอย่างเพียงพอ การป้องกันแล้วก็การรักษาก็ขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะของแต่ละอาการนะครับหนึ่งอาการเจ็บเข่าสาเหตุนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักเกิดจากการที่เราเนี่ยวิ่งหรือว่าออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกแบบซ้ำๆนะครับหรือเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยอ่อนแรงรวมถึงการจัดท่าทางที่ผิดปกตินะครับผมแนะนำนะครับให้เราเนี่ยพักการใช้งานหรือว่าลดกิจกรรมที่กระตุ้นอาการนะครับประคบเย็นเพื่อลดการอักเสบรวมถึงควรที่จะยืดหรือว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขานะครับไม่ว่าจะเป็น quadriceps นะครับหรือว่า hamstring นะครับแล้วก็ใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับรูปเท้าอาจจะเลือกพิจารณาการใช้รองรับเข่านะครับถ้ามีความจำเป็นนะครับอาการที่สองก็คือการเจ็บหน้าแข้งนะครับสาเหตุมักจะเกิดจากการที่เราเนี่ยวิ่งนะครับบนพื้นแข็งรองเท้ารองรับเนี่ยไม่ค่อยดีหรือเกิดจากการที่เราเพิ่มระยะหรือว่าความเข้มข้นของการออกกำลังกายที่เร็วเกินไปนะครับแนะนำว่า ควรที่จะพักการใช้งานและก็ลดการออกกำลังกายนะครับถ้าเกิดอาการประคบเย็นนะครับบริเวณที่เจ็บเลือกรองเท้านะครับที่รองรับแรงกระแทกได้ดีอาจจะมีการยืดแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าแข้งแล้วก็น่องนะครับหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะการวิ่งนะครับบนพื้นแข็งอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอาการที่สามนะครับที่พบได้บ่อยนั่นก็คือเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับสาเหตุนะครับมักเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้งานกล้ามเนื้อน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวายนะครับที่มากเกินไปรวมถึงการยืดเหยียดที่ไม่เพียงพอนะครับหากเกิดปัญหานะครับต้องพักการใช้งานแล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมนะครับที่ทำให้เจ็บรวมถึงประคบเย็นนะครับเพื่อลดการอักเสบนอกจากนี้นะครับควรเสริมสร้างในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อน่องอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ใส่รองเท้านะครับที่มีส้นรองรับกระแทกอาจจะใช้แผ่นรองเท้าหรือว่าแผ่นรองส้นนะครับเพื่อลดแรงดึงนะครับ และอาการที่สี่ก็คือการเจ็บข้อเท้านะครับหรือว่าฝ่าเท้าสาเหตุนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักเกิดจากการที่พังผืดนะครับใต้ฝ่าเท้าเนี่ยเกิดการอักเสบจากการที่เราเดินวิ่งหรือว่ายืนเป็นเวลานานๆนะครับหากเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับพักการใช้งานแล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมหนักๆนะครับอาจจะมีการนวดฝ่าเท้านะครับลองใช้ลูกเทนนิสนะครับคลิ้งใต้ฝ่าเท้าดูนะครับ เพิ่มเติมนะครับอาจจะยืดกล้ามเนื้อน่องแล้วก็ฝ่าเท้านะครับโดยเฉพาะตอนเช้าๆแล้วก็ใส่รองเท้าหรือว่าแผ่นรองเท้านะครับที่มีตัวรองรับหุ้งเท้านะครับไม่เดินเท้าเปล่านะครับโดยเฉพาะบนพื้นแข็งนะครับนี่คือแนวทางการป้องกันโดยรวมนะครับเพิ่มปริมาณแล้วก็ความหนักของการออกกำลังกายนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยใช้หลัก สิบเปอร์เซ็นต์ rule นะครับ แล้วก็มีวันพักฟื้นสำหรับการฝึกซ้อม ยืดกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนรองเท้านะครับเมื่อสภาพเสื่อม แล้วก็ควรที่จะฝึกกล้ามเนื้อให้สมดุล แล้วก็หลากหลายกิจกรรมนะครับ โดยการทำ cross training นะครับ หากอาการเหล่านี้นะครับไม่ดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ควรปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะครับ เพื่อทำการวินิจฉัยแล้วก็แนวทางการรักษาที่เหมาะสมนะครับ